อ้าวแล้วเข้าเซตจริงวันไหนอะ บอกเอ้ย
อันนี้คือ
ยู
เออ
ไม่ใช่นี่เนี่ยเราเสร็จแล้วเราถ่ายทำกันเสร็จแล้ว
เออ
ถ้าเป็นคนอื่น จะโดนด่าเปล่าวะอันนี้เรา spoil ไปเยอะมากนะนี่เป็นที่เดียวที่จะได้ความลับทั้งหมด
แฟนๆรอคอนเสิร์ตแล้ว
เอ๊ะพวกคุณนี่ ได้นั่นจะเอานี่ได้นี่จะเอานู่นนะ คุณไปเชื่ออบกอดมากนะ
แล้ววันนี้นะคะ Kazz Magazine อยู่กับหนุ่มหล่อสุดฮอต ว่าน
ไปเอานิยามนี้มาจากไหนอะเอาซะปวดท้องเลยเมื่อกี้มวนท้องเลยแบบ เอ๊
เออ
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อบกอด
อยู่กับพี่ว่านค่ะ
แล้วก็สไปเดอร์สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ แล้วก็นักกล้องนะครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีแคสด้วยนะครับ
อ่า
มันเกี่ยวกับเรื่องคนที่อยู่ข้างๆครับ อันนี้ไม่ได้กวนตีนนะ แต่ว่าเรากำลังพูดถึงบทเพลงที่ในสถานการณ์ที่เป็นอย่างเช่นในคอนเสิร์ตในร้านต่างๆ อย่างเช่นเนี่ยอะไรนะคาสยาบาร์เนี่ยก็อาจจะมีผู้คนใช่ไหมแล้ว เราก็ไม่มีใครเขาเองก็อาจจะไม่มีใครเขาอาจจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือขวาหรือหน้าหรือหลังก็เป็นไปได้หมด คือจริงๆเพลงนี้มันถูกวางตำแหน่งเป็นเพลงเต้นรำของในอัลบั้มอันนี้ครับ10 เพลง อันนี้มันก็เลยเป็นเพลงที่มีจังหวะหน่อยเพลงแรกของอัลบั้ม คือด้วยความที่โปรเจกต์อันนี้ครับมันคืออัลบั้มเต็ม 10 เพลงอัลบั้มที่ 5 ของผมแหละมันก็เลยจะต้องจัดวางสีสันของมันให้มันต่างกันออกไป คนข้างๆเนี่ยเริ่มต้นตรงนั้น แล้วก็คิดว่ามันควรจะมีเพลงที่ไม่ได้พูดถึงเนื้อหาที่มันคือช่วงหลังเหมือนถนัดเพลงเศร้าอ่ะ
อกหัก
เหมือนช่วงหลังถนัดเพลงเศร้าซึ่งไม่ได้อกหักอะไรแต่ว่าพอทำแล้วเขียนแล้วมันรู้สึกว่าอ๋อพอ มันเข้าใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นด้วยอายุอานามด้วยมั้งครับเพลงนี้มันก็เลยไม่ได้หนักขนาดนั้น แล้วก็เริ่มต้นตรงนั้นแหละเริ่มต้นจากตรงนั้น แล้วก็เลยหาเรื่องแบบเอ้ยสมมุติว่าเราต้องมีเพลงไปเล่นในโชว์ครั้งถัดๆไปเนี่ยเพลงนี้ก็อาจจะเป็นเพลงที่ดีเพราะว่าบรรยากาศที่คนยืนอยู่มันก็จะแบบเฮ้ยสะกิดสะกิดเอ้ยโต๊ะนั้นมองมาแล้วมันใช่หรือเปล่า ทำนองนั้นครับ จริงๆแล้วเนี่ยเอาความจริงมาพูดกันคือไม่ได้อนุมานว่าเพลงนี้แต่งขึ้นมาเพื่อซิทคอมเนื้อคู่นะแต่ว่าด้วยความที่ภาพมันออกมาเป็นแบบพี่พอลล่ามันเล่นพี่มุกเป็นคนกำกับหลายคนก็จะถามว่าพี่อันนี้คือเพลงประกอบเหรอผมบอกว่าไม่รู้หมายถึงว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะทำกันหรือเปล่าแต่ว่าด้วยตัวแสดงแล้วก็ set up ฉากมันทำให้พาไปถึงตรงนั้นซึ่งก็เป็นความตั้งใจของพวกเราแหละ โห หัวใจนี่พองโตมากครับใช่เพราะว่าเป็นนักแสดงที่เราชอบมานานแสนนานเป็นสาวในฝันคือหมายถึงว่าไม่ได้คิดว่าไม่ได้คิดอะไรเกินเลยนะแต่ว่ารู้สึกว่าชอบมันดูสดใสเวลาเราดูผลงานของพี่พอลล่าเขาเป็นหนึ่งในกลไกที่ทำให้เราอยากตื่นไปเรียนหนังสือนะตื่นไปเรียนเสร็จเพื่อจะได้เลิกเรียนแล้วก็ไปดูหนัง
อ่า
อ่ คือเรียนจบทั้งหมดมาเนี่ยไม่ใช่อาจารย์อย่างเดียวนะพี่พอลล่าด้วย เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆของปริญญา
เป็นแรงบันดาลใจ
ใช่ใช่ใช่ ถ้าจะต้องเมาอะไรมันไม่มีอะไรต้องเมานะเพราะว่าเขาเหมือนกับคือสวยน่ารักเก่งแล้วก็อะไรเดอเดอดาดาหน่อยแบบในแบบของพี่พอลล่าซึ่งอาจจะด้วยกำแพงภาษาที่เขาอาจจะพูดไทยได้ประมาณนึงหรือว่าคำศัพท์บางอย่างที่เราพูดมันจะมีคำยากๆคำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าใจ
เขาจะฮะอ๋ออ๋อหรือ
แปลว่าอะไร
อะไรเงี้ยแล้วแต่ว่ามีอันนึงที่ชอบคือตอนเลิกกองอ่ะเราชอบมากถ่ายตั้งแต่เช้าเลยนะถ่ายทั้งวันเลยถ่ายกันทั้งวันแต่ว่าวิธีการถ่ายของเราอ่ะมันจะเป็นด้วยความที่เราไปเซตฉากเป็นซิทคอมแบบนั้นไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะแพงเกินไปสำหรับ MV แม่งก็เลยเหลือห้องมันคือแค่นี้เว้ย ห้องของเล่นอ่ะวิธีการถ่ายมันก็คือต้องถ่ายแบบ 2-3 ทีอะไรเงี้ยถ่าย green แล้วก็เอาไป matte ใช่ป่ะแม่งก็ช้าแม่งก็คืออีลุงตุงนางไปหมดถ่ายกันเสร็จทั้งวันก็เริ่มเหนื่อยล้าตอนดึกก็เลิกกองขอบคุณมากครับพี่เลิกกองปรบมือพี่พอลล่าขอบคุณครับพี่พี่พอลล่าหันไปถามพี่มุกว่า อ้าวแล้วเข้าเซตจริงวันไหนอ่ะ บอกเอ้ย
อันนี้คือเซตจริงแล้ว
ยู
เออ
ไม่ใช่นี่เนี่ยเราเสร็จแล้วเราถ่ายทำกันเสร็จแล้ว
อ่า เออ
อ้าวแล้ว ห้องจริงๆอ่ะ
เออห้องใหญ่ๆเออ
เดี๋ยวนะพอลล่าฟังนะคือว่าตั้งแต่โทรไปอธิบายอ่ะบอกตั้งแต่แรกแล้วนะ
เออ
ว่าเราจะถ่ายกันแบบนี้อ้าวเหรอ
ซื่อๆ
ซื่อๆก็คือผมก็แบบยืนแบบอมยิ้มอยู่แบบ ถ้าเป็นคนอื่น จะโดนด่าเปล่าวะ
แต่พี่พอลล่าไงเขาด้วยความซื่อๆเนาะเออ
แล้วตลกดีคือเนี่ยครับก็เหมือนแบบที่ดูมาเขาก็จะมีความแบบหลุดอะไรเดอเดอด่าด่าของเขาอยู่อ่ะแต่มันออกมาดีนะ คือถ้าตอบแบบเวอร์เวอร์
เออ
เวอร์แบบ
เวอร์เวอร์เลย
ใช่ไหมเวอร์เวอร์แบบที่ใช้ไม่ได้เป็นเหมือนแบบลมหายใจเข้าออกครับซึ่งอย่ามันแม่งไม่ใช่แม่งไม่ใช่
เออเอาแบบ real ๆเลย
เอาถ้าเอาจริงๆเลยนะ
เออ
สำหรับเรามันคือเพื่อนรักเพราะมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ประมาณป.2 ที่เริ่มเรียนเริ่มจับเครื่องดนตรีอย่างเงี้ยแล้วแม่งก็อยู่กับเรามาเหมือนแบบมันไม่เบื่อมันไม่เบื่อเราเราไม่เบื่อมันอ่ะคือเพื่อนกันจริงๆเนี่ยเพื่อนที่สนิทกันเนี่ยมันจะไม่เซ้าซี้เรามากคิดถึงก็เจอแต่มันจะไม่มาลุ่มล่ามในชีวิตเราไม่ใช่เราตื่นมาปุ๊บแม่งนั่งอยู่ปลายเตียงแบบ
เออ อ่า
มึงใครมาไงเนี่ยมันจะไม่ทำอย่างนั้นกับเรา
ไม่ได้อยู่กับเราในทุกเวลาเออ
เมื่อเราอยากเล่นเราก็หยิบเมื่อเราอยากฟังเราก็เปิดอ่ะมันเลยเป็นคนที่อยู่กับเรามาได้นาน ก็ถ้าจะต้องตอบคำถามก็เหมือนเพื่อนรัก เฮ้ยเอาเพลงออกไปเลยเหรอคือเพลงออกไปเนี่ยเอาจริงๆนะอีกครึ่งหลังที่ยังไม่ได้ปล่อยที่จะ spoil ให้เนี่ยมันฉูดฉาดพอสมควรพอมาไล่ฟังแล้วแบบ เฮ้ยแม่งคนละเหมือนคนละโทนกับครึ่งแรกเหมือนกันครึ่งแรกจะมีความเศร้าโศกอยู่เยอะมีนิมมานซอยเก้าแห่งความคิดถึงมีคนไม่ใช่บังกระสุนให้ก็ว่าเสือก อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาคนข้างๆเนี่ยมีได้อมยิ้มหน่อยครึ่งหลังปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของการร่วมงานกับคนอื่นเข้ามาด้วยแหละมันจะมีวงบางวงที่อาจจะใกล้เคียงกับในค่ายเราที่คิวยากๆใส่แว่น3 คน
อ่า
ชื่อเพลงยาวๆ
เออ
แล้วก็ลองคิดเร็วๆนะว่าไอคนที่วงชื่อเพลงยาวๆกับไอคนตั้งชื่อเพลงยากๆมาเจอกันมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่เกิดขึ้นเป็นความยาวที่
อ่า ยาวกว่า
ยาวกว่าเดิมคือน่าจะเอาเวลาสกรีนเสื้อเพลงนั้นอะพันรอบตัวได้เลยนะแล้วก็เป็นลายเสื้อแล้วต้องตั้งชื่อเล่นให้มันเลยอะตั้ง AKA ให้มันเพลงนี้เอาพี่ผมว่าเอาย่อซะหน่อยดีกว่า
เออ
อะไรทำนองนั้นอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งครับแล้วก็มีอีกนะมีแบบไปร่วมงานกับศิลปินรุ่นผู้ใหญ่เลยเป็นศิลปินที่เป็นคนที่ผมไปดูคอนเสิร์ตแรกที่แม่อุ้มไปอันนี้เขาก็ มาด้วยแบบดีใจมากดีใจมาก
มีศิลปินรุ่นใหม่
มีนะมีศิลปิน
เออ
รุ่นใหม่มาแจมนิดหน่อยครับอันนี้เรา
เออ
spoil ไปเยอะมากนะนี่เป็นที่เดียวที่จะได้ความลับทั้งหมด
exclusive สุด
ใช่ครับแล้วก็มีเพลงสุดท้ายของอัลบั้มซึ่งเขียนกำลังจะเสร็จแล้วเป็นเพลงงานศพเพลงงานศพของตัวเองอะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่คือต้องแต่งเผื่อไว้มันต้องเปิดอยู่แล้วสมมติว่าพวกเราทุกคนตายแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็คือตอนบางทีอ่ะต้องรอไปป่วยไปนอนติดเตียงก่อนสมมตินะต้องอยู่บ้านแก่รอลูกมาแล้วค่อยอธิบายว่าจะเอาอะไรในงานบางคนไม่เอาพวงหรีดบางคนไม่เอาหรีดพัดลมบางคนเอาต้นไม้เป็นกล้วยไม้อะไรเงี้ยซึ่งกว่าจะถึงวันนั้นอ่ะเราอาจจะลืมอะไรบางอย่างหรือเปล่าเพราะเราแก่กว่านี้อะไรเงี้ยก็เลยเฮ้ยเขียนเพลงไว้ก่อนแล้วกันอย่างน้อยในงานแม่งมีเพลงเป็นเพลงที่เราตั้งใจว่าตอน
เออ
walk walk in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  เราได้แบบมีบรรยากาศเอาเพลง walk in อ่ะพระเดินเข้ามีบรรยากาศ พอพระนั่งเอาตาลปัตรปักแล้วก็ปิด dim เพลงลง fade fade out การตายนี่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเจอเราก็เลยคิดว่าในงานน่ะเราอยากจะพูดอะไรบ้างเพราะว่าสุดท้ายเราต้องให้ลูกเราขึ้นมากล่าวเหรอหรือภรรยาเราขึ้นมากล่าวเขาก็จุกคออ่ะ
อ่าเศร้า
เขาจุกคอแบบเราไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นก็แบบเนี่ยชวนมาทำอย่างเดิม
อ่า
หลังหิ้งพระอาจจะมีบาร์นะลองดูลองเลี้ยวไปดูอาจจะไม่รู้ไงคือมันเพื่อนกันน่ะคือสมมติเพื่อนกันก็เอ้ย มึงก็แก่กูก็แก่แต่ว่ากูนำก่อนนะ
เออ
แล้วมึงก็ทำอย่างเดิมเนี่ยเลี้ยวไปเนี่ยเดี๋ยวเจอกันแล้วก็เป็นประเด็นแบบนี้ครับซึ่งแบบอยากให้มายิ้มด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บ๊ายบาย
อืม เออ
ใช่
แฟนๆรอคอนเสิร์ตแล้ว
เอ๊พวกคุณนี่ ได้นั่นจะเอานี่ได้นี่จะเอานู่นนะ คุณไปเชื่ออบกอดมากนะ คือคอนเสิร์ตอะครับ
เออ
จริงๆตั้งใจไว้นะว่าพอเราปิดอัลบั้มเสร็จปุ๊บมันก็ควรจะมีเหตุการณ์สักหนึ่งอันคอนเสิร์ตไม่รู้จะเล็กกลางใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คุยกับทาง Spicy Disc ไว้แล้วแหละว่าอยากให้มีเกิดขึ้นครับ
อืม
คือถ้าสังเกตได้เนี่ยเวลาไถโทรศัพท์ในแพลตฟอร์มต่างๆน่าจะเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วเช่นอย่าง YouTube อะไรเงี้ยก็ช่องตัวเองก็มีทำช่อง Soloist Channel อันนี้เห็นทุกวันเพราะรายการประมาณ 6 อัน on ทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็ยกกำลังก็ไปทำตรงนู้นด้วยก็แจมๆกันจริงๆคือถ้าเปิดเจอผมนะก็ถ้าว่างก็แวะดูหน่อยอย่าเพิ่งเพราะอย่างคุณถ่ายต่อเดี๋ยวคุณก็เจอผมอีกอันหนึ่งอยู่ดีนะครับ
เพราะมันหลายรายการ
เพราะมันหลายรายการใช่แต่ว่าสนุกทุกอันที่ทำนะหมายถึงว่าคนดูยังไงไม่รู้แต่ว่าผมอะที่ยังทำอยู่เพราะว่าผมสนุกทุกอันคุณเองคงจะได้รับการฝากผลงานอย่างอิ่มเอมแล้วใช่ไหมครับคนดูแคส
เออ
ไปเจอกันที่คอนเสิร์ตได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นตารางงานไว้ให้นะครับไปฟังได้เลยทุกช่องทางครับเพราะกว่าเพราะกว่า
จบไปแล้วกับพี่ว่านธนกฤตค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณแคสครับขอบคุณอบกอดด้วยนะครับ